สบายดีสบายดีทุกคนสบายดีสวัสดีค่ะวันนี้ใส่เสื้ออ๋อมวันนี้ตอนนี้นุดมาเล่นทุกคนเล่นกันแล้วได้สี่สิบกว่านาทีเนาะตื่นสวยรอบสองเจอพี่ยาเนาะคนที่ให้เสื้อมันใส่เสื้อแล้วนะทุกคนสีช่มพูตอนนี้กาลังยืดอยู่เนาะเดี๋ยวก็สิมือไปอาบน้ําไปเฮ็ดงานแล้ววันนี้สิพาทุกคนไปซื้อกาแฟไปซื้อกาแฟหาปูดเนาะ ก็ไปทานโปรดคือุช่าก,ก็ไปซื้อเหลาซองสองัมเัืแลรู้สึกว่ามันแซ่บเนาะเลยว่าซื้อไป้ฝากอายพร้อมเพราะว่ามัน,นีเป็นวันเสาร์เนาะแบบลูกค้าหลายแบบนี้นะทีได้มีกำลังใจในการเทดงานเท็ดงานที่ได้แบบบเครียดเนาะก็บ่ดด้ค่อยกินบ่อยเนาะก,กาแฟแบบวันเสาร์อาทิตย์นุชจังกินเนาะเพราะว่าวันธรรมดาบ่าอยากกินจะน้อยมันซิติะเนาะ,เ,นะ,เ,นะเดี๋ยวขอยืดก่อนเนาะอันนี้นุชอยู่สนามบาสสนามบาสนาบาหน้าบ้านเนาะ บรเลนประมากเกือบอาทิตย์หนึ่งเขาเจ้าเล่นแต่ว่านุ่นบด้เลนเนาะเนี๋ยคอยยืดเล็กน้อยแล้วก็สิมืออาบน้ําไปเห็ดงานเนาะนี่มีคุณลุงลุงป้าป้าเนาะเขาเจ้ามาออกกํบบาลังกายเจะาซาแต่ว่านุ่นบกคอ่องเลยอ๋อตื่นสายเสมอเนาะปกติสีแล่นกับลุงจักที่เปิ้ลพิ่ยาพ่แก่นแต่เขาเจ้ามันทิ่เปิ้ลยุทธเนาะลุงยาเอ้ยบ่เปนลุงยาลุงลุงจักกรยุทธเพราะว่าอาการมันพร้อม ก็เลยยุดมาจะแล่นตลอดแล้วแตุ่ดนพ่อได้แล่นล้วทุกคนก็เลยเจอพี่ยาเจอพี่ยาได้รอบนึงแต่ลามันสายแล้วก็เลยมาได้แล่นอย่างไรแดดฮอนฮ้อนก็เลยแล่นน้อยนึงก็เลยยากทุกคนนี่เห็นวอลใส่เสื้อแล้วสวยนะขอบคุณพี่ยามากๆนะคะค่ะขอบคุณค่ะยวเสื้อมาให้เนาะนี่ทุกคนนุชใช้เบิ่งกลวยงายงาม,งามกลวยกลวยน้ำว้าได้ในทุกคนโคตรงามยามก็คือนุชเลิกงานนุชก็มา เก็บอันมากเลยนะเนี่นะลูกม่อนลูกม่อนัอนนี้กินบางคืนโดกมากนะทุกคนแล้วก็มีแต่ลูกงามงามนี่ในสองกกทุ่ล,ลุงปลูกไวอ้อ่าเปียวเอามันสุกมันชุหวานดูแดดนี่แดดอยู่หน้าบ้านนุชเองโอ้หน้าบ้านคนป้าแต่ว่าอ่มีต้นขนุนด้วยทุกคน แต่ว่าข้าเจ้าพวกมีพื้นที่ปลูกเนาะว่าด้๋ยปลูกใส่เสียงไข่เสียงขปุ้นข้าเจ้าพวมีอันพื้นที่ปลูกเนาะข้าเจ้าก็เลยบ่ได้ย้ายใน,นม่องนี้ก็มีกกมะฮงกำลังโตเลยสามกุกอันนี้เป็นสวนพักหน้าบ้านนะสวนพักป้าปามีพักทุกชนิดเลยทุกคนลองดูมันยมหามนาหนูาอันนี้ต้นมะเขียบบ้านนุท้องมะเขียบเลยทุกคน คนไทยก็จะห้องน้อยหนาเนาะนุชก็งง้วยตอนแรกมู่จ้าไปอย่างคือน้อยหนาต้นมะเขียบนะทุกคนต้นมะเขียบปลาอูฮอนบานแล้ะอ่ะอันนี้สายสายเช้านะสายเช้าจะไปแล้วสวัสดีเอฟซีหน่อยสวัสดีค่ะ,คะพิลาคนสวยสวสนะทุกคนคือคนสวยแล้วก็ไปแต่เช้านะคนนี้ นุนก็จะไปอาบน,น้ำก่อนนะในแต่งตัวแล้วเราทุกคนแดดฮ้อนขนาดเลยอันมันนุชเ,เลยใส่หมวกมาเพราะว่าแดดฮ้อนกำลังซีย่างไปซื้อบม่ว่าลาเปิดหรือบปลานะเพราะว่าลาค่อนข้างสปิดบ่อยกล้องนุชเป็นอย่างพวทุกคนถ้ามันสั้นก็ขออภัยเด้อเดี๋ยวจะไปตั้งใหม่ว่าเป็นอย่างมันคุ้สั้นนะในย่างมาฮอดถนนแล้ว นุชเปิดกันสั่นแล้วนะแต่ทําไมมันถึงสั่นตอนนี้นุชย่างมาโอ้ทางห้องห้องหมู่บ้านนั่นเองแดดร้อนมากนะก็เลยใส่หมวกมวันนะ้ะบู๊ตเสื้อกันยาบมาบนม่เอาหมวกกันนาะโอ้คนก็คือเป็นสูนอาหารนี่แหลนะเนาะโอ้ทำไมมันสั่นนุชว่านุชเปิดกันสั่นแล้วนะทุกคนทําไมกล้องนุชมันสั่นอ๋อแกเปิดอยู่ทุกคนร้านนี้ร้านน่เน,น มีคิวไหมคะฮะยเนาะหกค่ะ6คิวเอ,อาเง้นไม่เป็นไรคะ่ะขอบคุณค่ะมีคิวนะทุกคนรู้กันเลยไม่ได้ซื้อนะมีหกคิวแต่วันนี้วันเสาร์เรารีบเราก็เลยไม่ซื้อ ไปพอดีปวานห้องกับถูห้องเล็กน้อยอาบน้ำแต่งตัวกันตลฟ้าออกมาเนาะตันวันเสาร์นะต่ว่าเราก็เป็นคนที่เฮ็ดไวทรงไวอยู่ได้แต่ว่ามันมีหกคิวนุนก็เลยไม่รอเลยทุกคนเอาไว้มื่ออื่นเนาะมื่อหน้าจังซื้อกินต้องมาตั้งเ้าๆ <laughs> ช่วงนี้อากาศมันฮ้อนแหละค่ะเจ้าก็เลยแบบขายดีเนาะบรรยากาศทุกคนข้างนอกรถติดมาก รดติดขนาดเลยเข้าสู่โมดทำงานปกติแล้วเนะาะค่ะเจ้าก็นนีตอนสงการนี่คือแบบเงียบมากนะทุกคนรดโล่งเลยแหละตอนนี้เข้าสู่โหมดปกติแล้วน,นี่คือแบบกระเจ้ากำลังคุ้น,นข้อยอย่างยุ่งกันเต็มเลยทุกคนนะเข้าซองอันนี้เดี๋ยวนุต้องโซนนุยอาตจัดหลังมาตัว ในยางคอนเส้นท่านแล้วทุกคนคอ,อนโหลดแล้วจะต้องโซบัตร่ดพนักง,งานเนาะก่อนเข้าห้างแล้วก็โซนคนตรวจ ATK แล้วก่อนเข้าสู้มือต้องตรวจแบบในสู้มือนะทุกคนอันนั้นคือลิฟตนะ์เนาะอันนั้นคือลิฟต์แต่ว่าบอค่อยได้ขึ้นเพราะว่ามันสาเพราะมันขึ้นไปชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามอ๋อชั้นสองชั้นสองขึ้นไปชั้นสองแต่ว่าบอค่อยได้ขึ้น เดี๋ยวนี้มีต่ขึ้นคันใดเอาตอนนี้คนคองอยู่สั่งคองไร่นะถ้าเป็นวันเออฮ้อนเหงื่อแตกเต็มแมดเลยกำลังคนคองอยู่คองหน้าฮานว่าถ้าเป็นัเสาร์อาทิตย์นี้สิสั่งคองไร่ๆเต็มวางเต็มอยู่แถวนี้ผู้ชายยังไม่ทันมาคองเยอะมากทุกคนสามสี่เข่ง ยายนางก็กำลังถูอยู่แล้ว,ลวกลตัวให้งานก่อนเด้อทุกคนทุกคนตอนนี้ก็ปิดทานแล้วเนาะกำลังเตรียมตัวซื้อมือกำลังเช็คสต๊อกกันอยู่ตอนนี้แต่ว่าฉากกั้นนี่ยังไม่ได้องรอนรานเลยกำลังปิดทานตอนนี้ประมาณสี่ทุ่มนิดนิดกำลังเช็คสต๊อกอยู่เนาะ วันนี้ลูกค้ามืดไวมืดตั้งเต่สองทุ่มเนาะเพราะว่ามันลังสงการอะกะ็เเงียบได้เวลาสมควรเมืองบ้านทุกคนเมื่อบ้ามาเนนี้เติหนึงได้ซายาใหม่ซื้ออยังก่อซื้อ,อยังก่อ ได้ช่ยังไงมชื่อกติกคุณนะทุกคนกติก ้างนอกก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนอันนี้แบบนี่เข้าสูโมดปกติแล้วเนาะปกติซิบุมีตอนสงการแต่บุมีคนเลย<ม>เพราะว่าอันยุดเหมือนันนั้เนเนาะอันนี้คือเข้าสูโมดปกติคนเยอะอปุ้กดไหลจนยามก็นี่ปกติออกมายามที่เข้าแถวอยู่ว้องนี้ก็รามันนี่สี่ทุ่มปลายแล้ว เล <c oughs> ่นตีกันก็มีแ <c oughs> ล,ล,ล้ระวังรถด้วยถนนโ,โล่งมากทุกคนเพราะว่า,าองอกดึกเนาะร้านอื่นกาจะเหมือดแต่โดนแล้ว ลม,ลมนี่นะคุณผ่านเห็นยุใส่มาโกะได้ปะที่เอล่าสีบอกนะที่มันมียอดนอน่อนๆนะเออเอล่าสีบอกนะโก่งนี่นะขึ้นไหมโกะกระโดดทุกคนขึ้นไหมค่อยที่ยองไฟให้มันเป็นโก่งนี้พูนนี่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 โก่งนั่นโก่งนั่นแม่เอันนี่หมอโอสิระโกะกระโดดแม่เอันนั่นดำมันแก่แล้วนี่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  นี่กงนี่ความตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อุ้ยทุกคนนี่ต้นนี้ต้นนี้บอสทุกคนใบกระโดนเอาไปตมเนาะกงนี้สองกงนี้เออขึ้นได้นี่ออ้ลายขนาดเนาะนี่เนี่นี่เอาไปกินกับลาบแซ่แท้เลยนี่เกียบได้บอกโอ้นี่อุ้มนีแม่เจ้าอุ้มบักดําอ๋อกำลังอ่อนออนเลย เอาไปกินกับลาบเนาะเขาบอกว่าให้อุ้มใบกระโดนยุบ้านโน้ตข้าเจี้ยนนิยมเอาไปกินกับลาบทุกคนนะแล,นแล้วก็ไปตำตำกินเมี่ยงแล้วก็สินกับเจียวปงเจียวปลานีแบบนี้นะมันสีออกแบบเปรี้ยวคล้ายๆกับใบฟักติว้วทุกคนเคยกินบอกบ้านโน้ตข้าเจี่มีไปฟักติว้วตามดงตามโคแบบนะี้น่ะ ถน,นนใหญ่แล้วเสียงดังทุกคนเดี๋ยวเจอกันดิวมือนเดอ <c ười> ตอนนี้ห้องบ้านแล้วนะทุกคนเดี๋ยวไปเปิดไฟก่อนมืดแค่ขนาดแบบว่าได้อยู่กันเนาะมีทุลงทุ่งราอันยังแบบนี้นะแบบว่างเนาะมีแต่แบบกดกวาเอานิดนึงที่นอนเราก็บ่มีอย่างเนาะธรรมดามากให้ให้กับนอยเอกแล้วก็มันื่อไฟเ้อ มีกันเอาเองบอกวันนี้จมากขึ้น ตาวนี่้ดูถูห้องโดนๆจะได้ถูเนาะมาแล้วก็ึกตื่นก็งงเงียเผื่อไม่ได้แบบมีเวลาลวกว่าดถูอะไรแบบนี้นะโดนๆถูหยุดก็สิกว่าเอาถูเอาแบบรีบๆเพลิบางทีแกนุ่นกบแบบไปทุระบางทีก็ล่าแล้วก็เบออยู่แบบนีน้นะแกจะต้องค่อยๆคิดแต่มันก็เป็นโซกัฟฟูก็อย่างเราทุกคนเนาะห้องนอนจะซื่อไม่ได้ม<ส>ีเครื่องนี้อย่างมากมายเนาะ